สวัสดีครับ ผมนีโอ ศรวัสย์ บรรยงครับ จบจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ปัจจุบันได้รับทุนเล่าเรียนหลวงสายวิทย์คณิตครับ รู้สึกเหมือน มีความหวังขึ้นมาเลยครับ เพราะว่าผมจะได้ไปทำตามความฝันของผม ซึ่งก็คือการไปเอารางวัลโนเบลมาครับ ก็ ผมรู้จักทุนเล่าเรียนหลวงเนี่ยครับมาจากตอนที่ผมมาเรียนกับครูโต้ง ว่ามันมีสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าการสอบเข้าเตรียมอุดมครับ แล้วผมว่ามันเป็นเป้าหมายถัดไปที่น่าสนุกมากเลยทีเดียวในตอนนั้น ก็หลังจากที่ผมได้ทุนคิงแล้วนะตอนนี้ผมมองเป้าหมายถัดไปว่าผมอยากจะไปเข้า MIT แล้วก็ไปเข้าสาขาวิศวะชีวการแพทย์ครับ ก็คือเป็นคนที่ทำเป็นช่างทำอุปกรณ์ของหมอนั่นเอง ที่จะช่วยให้หมอสามารถวินิจฉัยโรคได้ง่ายขึ้นครับ คือต้องเล่าอย่างนี้ก่อนครับว่าการเป็นหมอเนี่ยมันเป็นเทรนด์ของคนส่วนใหญ่ แล้วก็เป็นของบุคลากรที่มีความสามารถระดับต้นๆของประเทศ แต่ จากประสบการณ์โดยตรงที่ผมไปพบมาเนี่ยครับผมเจอมาแล้วว่า หมอสุดท้ายต้องพึ่งอุปกรณ์อยู่ดี แล้วก็ต่อให้เราผลิตบุคลากรทางการแพทย์มามากแค่ไหนมันก็ไม่พอครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าการเป็นหมอเนี่ยไม่ได้ตอบโจทย์แล้ว แล้วยิ่งพอไปรู้ว่าหมอเนี่ยต้องเป็นอาชีพที่อุทิศตนต้องทำเพื่อคนไข้ทุกอย่าง เราก็รู้สึกว่าเออจริง ๆ แล้วอะชีวิตเราไม่ได้ต้องการแบบนี้ เราไม่ใช่คนที่ดีขนาดนั้น ที่จะแบบ เสียสละเวลาส่วนตัว ให้แบบคนที่เราไม่รู้จักครับ ถ้าตามวิธีการแล้วผมมองว่าไม่ได้ยากไปกว่ากันเลยครับ เพราะว่าทุนคิงมันไม่ใช่เรื่องของความเก่งไม่เก่ง แต่ว่ามันเป็นเรื่องของการเตรียมตัว ถ้าเรารู้ก่อนว่าเราจะสอบทุนนี้ตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยเราเตรียมตัวมาก่อน ยังไงเราก็ได้เปรียบกว่า เพราะว่าคนหลายคนยังติดภาพจำว่าทุนคิงมันจะต้องยาก ทุนคิงมันจะเป็นแบบต้องใช้ความแบบต้องฝันไปต้องเป็นอัจฉริยะเท่านั้น ซึ่งผมไม่เห็นด้วยกับตรงนี้เลย อย่างตัวผมเองผมก็ไม่ได้บอกว่าผมเป็นคนที่เก่งอะไรมาก แต่ว่า พอ เราได้เตรียมตัวมาก่อน เราได้รู้ก่อนว่าข้อสอบจะออกอะไร เราก็สามารถที่จะทำได้โดยไม่ยากเลยครับ ถ้าอยากได้ทุนคิงแบบการันตีนะครับ ผมแนะนำว่าต้องได้ขั้นต่ำคือคุณต้องเคยเข้าสวนอย่างน้อยทุกค่ายมาก่อน ก็ฟิสิกส์เคมีชีวะ สวนคอม อันนี้เป็นขั้นต่ำนะครับ เอาแค่ค่ายหนึ่งก็พอ ครับในส่วนของคอร์ส VVIP เนี่ยครับครูโต้งเขา ให้ทั้งเลขไทยแล้วก็สังคมครับเป็นเหมาแพ็กเกจเลย นอกเหนือจากที่เราต้องไปเก็บจากสอวนแล้วก็การเรียน VVIP นี้ก็คือครบเซตเลยครับ การเรียนคอร์ส VVIP กับครูโต้งนะครับเป็นการ เรียนแบบตั้งคำถามแล้วก็ให้ค้นคว้านะครับก็คือครูเนี่ยก็จะให้ปัญหาโลกแตกเรามาใช้ข้อปัญหาโลกแตกได้เลยเพราะว่าปัญหาบางอย่างเนี่ย มันเป็นปัญหาที่มีมาอยู่แล้วเช่นคอร์รัปชันเนี่ย ต้นตอมันเริ่มมาจากอะไร อะไรแบบนี้ครับ มันจะทำให้เราเริ่มเกิดการคิดแบบเชิงวิเคราะห์ว่า เฮ้ยจริงๆอะปัญหามีที่มาอย่างนี้เราก็จะเริ่มทำความเข้าใจว่า ประเทศเราเนี่ยมันทำงานยังไงตัวระบบต่างๆมันทำงานยังไงซึ่ง ครูโต้งจะเอาปัญหาแบบนี้มาให้ทุกวันเลยครับ จากการที่มาเรียนกับครูโต้งเนี่ยครูเขาไม่ได้แค่สอนแค่ว่า เราจะแบบเราต้องเรียนวิชาการอะไรอย่างนี้ครูเขาต้อง คือครูเขาเป็นทั้งคนแนะแนวให้ด้วยครับว่า เฮ้ยจริงๆแล้วอะเราไม่ต้องเป็นหมอก็ได้นะมันมีอาชีพที่แบบหาเงินได้มากกว่าด้วยความที่ตัวครูเขาเองเขาเคยเป็นนักธุรกิจมาก่อนนะครับคือเขาสามารถที่จะแนะแนวเราได้ว่า เนี่ยเส้นทางรวยอยู่ทางนี้นะถ้าเราอยากรวยไม่อยากเป็นหมอไปทางนี้สิทางนี้สิไม่ใช่แบบ ตั้งหน้าตั้งตาจะเป็นหมอท่าเดียวซึ่งมันก็ไม่ได้อาจจะไม่ตรงกับสิ่งที่เราต้องการ กราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่อย่างงามๆนะครับว่าส่งผมมาเรียนหลายที่แบบหลายหลายหลายที่มากจนแบบ หาที่เรียนแล้วหาที่เรียนอีกจนกระทั่งว่าเรามีทุกวันนี้ได้นะครับก็ที่ต้องขอบคุณต่อมาก็คือคุณครูนะครับอย่างครูโต้งเนี่ยที่แบบ ชี้ให้เราเห็นว่าจริงๆแล้วอ่ะเราไม่ต้องเป็นหมอก็ได้ อนาคตเรามีทางออกแบบหลากหลายมากมายที่แบบเราจะรวย ถ้าแบบจุดหมายเราคือรวย เราไม่ต้องเป็นหมอมันมีอาชีพค้าขายวิศวะ อย่างอื่นอีกมากมาย ก็ อยากขอบคุณคนหนึ่งมากเลยครับคนนั้นก็คือตัวผมเองที่แบบมีความฝันที่ อยากจะพิสูจน์ว่า เราเนี่ยเป็นที่หนึ่งได้เพื่อที่แบบเราจะเก่งขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆขอบคุณตัวเองมากที่ยังเชื่อมั่นในตัวเองว่าเราเนี่ยจะใช้ชีวิตที่ไม่เหมือนใครไม่เป็น NPC ที่แบบเดินไปตามระบบตามที่คนอื่นคาดหวังไว้ให้เราเป็นแล้วก็มีความฝันที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆครับ สำหรับทุกคนนะครับที่ยังไม่มั่นใจในความฝันของตัวเองนะครับและยังไม่รู้ว่าตัวเองจะทำสิ่งที่ตัวเองฝันได้หรือเปล่านะครับ จะบอกให้ทุกคนรู้ว่าทุกอย่างนะครับเริ่มต้นที่ความฝันการวางแผนและการลงมือทำครับผมเชื่อว่าทุกคนทำได้แน่นอนครับ สวัสดีครับ